สวัสดีครับกับอีสานบ้านนอกครับที่พาเบิ้งน้ำท่วมครับ น้ำท่วมวันนี้ชาวบ้านเพิ่นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับหาปลาครับ อันนี้อยู่ข้างศูนย์ วิมหาวิทยาลัยกีฬานะครับ นี่ครับไปเลยครับพาไปเบิ้งครับ น้ำไหลครับน้ำไหล ท่วมครับชาวบ้าน เพิ่น พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับหาปลาครับ นี่ครับยกสะดุ้งครับ ครับ น้ำกันไหลครับนี่ครับยกสะดุ้งครับ ที่ไปเรื่อยครับ ครับจอดรถมอไซค์สีดำครับ ต้องไปครับ โอ้น้ำกระไหลพี่น้อง โอ้จากจาก โอ้ขอที่สูงกันเถอะ นี่ครับยกสะดุ้งครับยกสะดุ้ง ครับ โอ้ลงต่ำบ่ได้ครับน้ำท่วมครับ นี่ครับ ครับเบิ่งครับฝั่งนี้น้ำท่วมหลายครับ ฝั่งนี้ยกสะดุ้งครับไปทั้งหุ่นเพื่อนที่บ้านแหกันครับ โบเบกเลยเนาะ น้ำโฟงโจกโจกพี่น้องเอ้ย อ่าครับพายเบิ้งครับ น้ำน้ำขึ้นมาหลายครับขึ้นมาเร็ว น้ำหมดตะมาเมื่อคืนนี่ครับ ลักเอาบุยูเลยครับเมื่อคืนนี่ นี่ครับ สอบหาปลาครับนี่ว่านเหียครับ หาปลา <laughs> นี่ครับนี่นี่ โอ้ น้ำแห้งไหลพี่น้อง เพิ่นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับพี่น้อง ให้เบิ่งเนาะพี่น้องฟังหุ่นเนาะ นี่พี่น้อง ว่านแหบ ปลาออกมาหลายครับปลาออกมาหลาย นี่ครับ ว่านแหครับว่านแห อืม นี่กำลังเตรียมครับ เออเตรียมกำลังสิว่านแหครับ
แหนมาแหน
ได้เปล่านะ
ได้ปลา
อืม ปลาสลิด นะครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับผม
ครับ
โอ้โหพอได้อยู่ครับทั้งปูครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับปลาสลิดก็ตัวใหญ่ ครับมีตัวใหญ่ครับต้องโอ้ขอบคุณหลายครับผม นะครับนี่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับพี่น้อง อืมน้ำมา ต้องมีปลา ครับ ไปครับไปเบิ้งอีกครับ โอ้ได้หลายอยู่ครับ ครับผมไปเบิ้งไปเบิ้งครับ ปลามีตัวนี้ครับปลาสลิดครับ ครับ วันนี้ก็ หาปลาไปเรื่อยนะครับเนาะนี่เนาะ ได้หลายครับได้หลายอยู่ครับพี่น้อง พอได้อยู่ นะครับ อืม น้ำก็เริ่มมาหลายครับพี่น้อง น้ำหลายแล้ว นี่นะครับเนาะ โอ้หาปลาครับ บ้านปลา โอ้มีครูสาวคนสวยครับ สาวสวยครับสาวสวยสาวครูครับคุณครู คุณครู อ่านะครับ พี่น้องเอ้ยครับ ชาวบ้านเพิ่นออกบ้านป่าครับ อืม ครับ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับผม ครับอันนี้แค่เส้น ข้างนอกนี่ครับ ถ้าเป็นเส้นใน ของศาลากลางหรือเจ้าพ่อพญาเลยท่วมประมาณเมตร ครึ่งแล้วครับ อันนี้รอบนอกครับ ไปเลยพี่น้อง ครับจะไปอีกมุมหนึงครับนี่พี่น้องมาเนี่ย ครับ ครับสวัสดีครับกับอีสานบ้านนอกครับผม มึงนะครับวานแหครับอู้วานแหหาปลาครับน้ำท่วม จนหาปลาได้บักหลายครับปลาสลิดมีตัวใหญ่ครับ วานไปเลย น้ำท่วมครับน้ำท่วมน้ำมาหาปลาครับพี่น้อง อยู่หน้ากระทรวงพลังงานครับ อืม งอยู่หน้าขนส่งครับ พี่น้อง หวานเลยครับหวานเลย หวานไปเลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ม้วนๆครับมาหาปลาเหมือนกันครับ พอกันไหมครับกับอีสานบ้านนอกครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพอกันยามมื้อแลงครับกับอีสานบ้านนอกครับผม เพื่อนบ้านแหครับ เอาปลาครับเบิ้งเพื่อนได้ปลาครับ นี่
วนวนวน
ครับ เอาไปแล้วบ่จะเฝ้าไปจะเฝ้าไปจะเขาเลย นี่ครับ
เออวันเอาเราไทย
ปลาแง่ครับเนี่ยปลาบึกครับโอ้ย สุดยอดครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนเลยครับ ระวังเงี้ยงเสียบด้วย
ป้านิ่งเลยนะ
ครับ โอ้ตรงไงเลยพี่น้องไง สุดยอดครับสุดยอดครับ อีสานบ้านนอกโอ้ยปลาบึกตรงไงครับ สุดยอดสุดยอดครับ
บาดมันบาดมัน
นี่ครับ นี่
โอ้ยแห่บ่ขาดเลยโชคดีเลยเว้ย
<laughs>
หลังเลยเหรอเออถึงแล้วกันนะ
นี่นะครับเนาะบรรยากาศ
บ้านแถวไหนเจ้าบ้านแถวไหนยายนี่แล้วเอาตรงนี้เลยป่ะ เออว่าที่นี่นะ โอ้
มามากับหน้าหมด
ปลาดุกนี่บอกตัวแล้วบอก สามโลพุ่นเหรอ
เออ
ปลาดุกอ่ะ ไปนี่จะบอกสามโลบอก
นี่ครับ ขุดลอกของไม้พอดีครับ โอ้ได้ไปแล้วครับตัวเดียว กลับบ้านเลย <laughs> ตัวเดียวกลับบ้านคุ้มเลยครับ นี่นะครับเบิ่งไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้ปลาตัวใหญ่ครับขึ้นมาจากไอ้ นาสีน้องคุณเนาะ โอ้เฟิร์สมาแล้ว ปลามาแล้วเฟิร์สมาแล้ว
เขาได้จ้ะ
ฮะ ยังยัง นำลงไปเลย อืม นี่ครับ อืม
ใหญ่
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็มาเรื่อยๆครับปลา
โอ้โหใหญ่เมื่อกี้
เออ